การศรัทธาบูชาเทพ ความข้องใจหลายๆคนอาจจะข้องใจว่าจำเป็นไหม ต้องมีพิธีบวงสรวง เช่นบวงสรวงขอพรบวงสรวงพิธีต่างๆในการเสริมความเป็นมงคล มีความจำเป็นนะ การบวงสรวงเป็นการเรียกว่าเป็นการ ถวาย แล้วก็บอกกล่าวให้กับครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้รับทราบว่าเรามีความศรัทธาแล้วก็ขอพรความเป็นมงคลให้กับจิตวิญญาณเราเพราะเราได้มีจิตที่เสียสละเราเป็นผู้ให้เราได้ซื้อบายศรีซื้อผลไม้ถวายให้กับเบื้องบน แล้วก็น้อมบูชาสรรเสริญเรียกว่าท่องบทบูชาแล้วก็กล่าว ขอบารมีทุกพระองค์โปรดรับเครื่องสักการะแล้วก็ได้รับพรจากพระองค์ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะที่เรียกว่า ให้กับ คนที่ได้กระทำ และการที่เสริมความเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นงานพิธีบูชาครูไหว้ครูมีจำเป็นไหมจำเป็นมาก จำเป็นต้องมี แล้วก็ต้องมีพิธีที่ต้องทำให้กับครูบาอาจารย์ที่เรา มองไม่เห็นที่ให้ความรู้เรา ที่ให้ ข้อธรรมเราแนะนำให้เรียกว่าประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เราในทางเรียกว่าพลังงานที่เรามองไม่เห็น แม้แต่เป็นอากาศที่เรามองไม่เห็น เป็นธาตุดินน้ำลมไฟ เราก็ต้องไหว้ เข้าใจยังเพราะฉะนั้นแล้วการที่เรากราบไหว้แต่เราต้องไม่เรียกว่า เราต้องมีศรัทธาจริงๆเราต้องมีความเชื่อจริงๆแล้วเรารักในการที่เราทำความดีจริงๆแม้แต่การพิธีใดๆที่ต้องทำตามที่เรียกว่าโอกาสที่เราจะต้องทำ มันเป็นภาวะของแต่ละคน มันเป็นความเชื่อของแต่ละคน แม้แต่การที่ทำหน้าที่ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันหน้าที่ของแต่ละคนต้องทำทำแบบนี้หน้าที่ของแต่ละอีกคนทำแบบนี้ ที่แม่เคยบอกอะหน้าที่ของบางคนก็ต้องสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แต่บางคนไม่ต้องสร้าง บางคนก็คือต้องมาสร้างความดีในการสร้างจิตที่ดีมากกว่าในทางศาสนาพุทธในตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือสร้างจิตเราให้มีจิตที่ดีมีเมตตามีกรุณาทานศีลภาวนาไม่จำเป็นต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆให้มากมายเข้าใจนะ แต่สิ่งปลูกสร้างในยุคปัจจุบันในยุคที่เปลี่ยนแปลไป ในปัจจุบัน เหมือนต้องมีวัตถุ การมองเห็น มีเรียกว่าอาคารสถานที่เป็นอาณาจักร เหมือนกับสถานที่ของ วัดวิหารโบสถ์อะไรเงี้ยก็ต้องสร้าง ถึงจะเป็นสัญลักษณ์ของการทำความดี ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นยุคก่อนก็จะไม่ใช่แต่เป็นยุคนี้มันก็เป็นมีองค์ประกอบ แต่ก็ต้องอยู่ในความพอดีไม่มากเกินไป นะและการที่เรียกว่า ต้องเดินสายไหว้พระทำบุญ หรือว่า ไปตามประเพณีหรือว่าต้องเดินเราทำตามคำบอกเล่าไหว้พระเก้าวัดไหว้ที่พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดื้อที่ใดอะไรเงี้ย มันก็เป็นความเชื่อไง มันเป็นความเชื่อ มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะว่าทำแล้วดีถ้าเชื่อว่าทำแล้วดีก็ดีแต่ถ้าเกิด ทำแล้วทุกข์อ่ะ ไม่มีเงินต้องเดินทางแล้วต้องเดินทางเสียค่าน้ำมันรถเสียเงินเสียทองมันก็ทุกข์ไง มันก็ไม่ใช่ว่าความดีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรแล้วเราไม่ทุกข์ทำอะไรแล้วเราไม่เดือดร้อนแม้แต่การไหว้มาไหว้พระแม่ที่นี่หรือที่ใด ถ้าเราอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปใกล้ที่ไหว้ที่นั่นถ้าจิตเราบริสุทธิ์จิตเราไม่มีอกุศล เราไม่มีความยึดอะเรารักพระแม่เราไหว้พระแม่ที่วิหารที่ไหนก็ได้ถ้าเราไม่มีอคติจิตอะใช่ปะ ก็ได้ทั้งหมดแหละแต่เรามันมีความเชื่อไงว่าที่นี่มีพลังเยอะที่นี่มีพลังเยอะอย่างเราอยากไปไหว้พระแม่วัดแขกก็ที่นั่นมีเรียกว่าพลังศรัทธาเยอะก็มีพลังของพระแม่เยอะยิ่งพลังศรัทธาเยอะเท่าไหร่ ก็มีพลังบารมีเยอะที่จะสะสมให้เรามากเท่านั้นอันนี้ก็คือความเชื่อไง แต่ก็คือความเชื่อของแต่ละบุคคลไงเหมือนกับลูกศิษย์ที่ศรัทธาแม่เชื่อว่าเท้าแม่ศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็ลบหลู่แต่คนที่เชื่อก็เชื่อไงมันเป็นความเชื่อของเขาอะ ว่าเท้าแม่ศักดิ์สิทธิ์ต้องเอาขึ้นหัว